สวัสดีครับพ่อผมเชฟอ้นกระทะบุบอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะมาทำหมูอบโอ่งนะครับเรามาดูวิธีการหมักหมูกันก่อนเลยนะครับ วิธีการหมักของเราหมักหมูนะครับหนึ่งมีเครื่องหมักหมูนะครับเครื่องหมักหมูก็มีหนึ่ง ผงหมักหมูสอง ซีอิ๊วขาวสามซีอิ๊วดำนะครับทำไมถึงต้องใส่ซีอิ๊วดำเพื่อให้หมูเวลาย่างแล้วมีสีสันที่สวยงามครับสี่น้ำตาลทรายแดงครับโอเคนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นวิธีการเสียบหมูครับหาเหล็กงอๆงี้นะครับเสียบไปที่หมูนะครับเสียบไปเลยครับ ต่อไปนะครับเราจะเป็นวิธีการอบนะครับ ไปอบกันเลยครับ
จุ่มข้างนอกเดี๋ยวลวก เปิดวางไว้
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ กูลืม
นั่นไปถ่ายข้างนอก แกไปปิดเสียงเอาเองเด้อ
ต่อไปนะครับให้เราเกี่ยวหมูลงตรงขอบโอ่งนะครับผม อย่างนี้ครับ แล้วจากนั้นให้ปิดฝาโอ่งครับผม กดไปเลยครับ โอเคครับผม ต่อไปนะครับจะเป็นวิธีการทำน้ำจิ้มครับผม ไปดูกันเลยครับ เรามาทำน้ำจิ้มกันเลยนะครับน้ำจิ้มวัตถุดิบนะครับหอมแดงซอย นะครับพริกป่นครับน้ำมะขามเปียกน้ำปลาน้ำตาลปี๊บครับ ใส่หอมหอมแดงซอยครับผม จากนั้นน้ำมะขามเปียกหนึ่งถ้วยเล็กนะครับ ใส่ไปเลยครับ น้ำปลานะครับสองช้อนโต๊ะ พริกป่นครับ ถ้าชอบถ้าชอบเผ็ดก็ใส่เยอะชอบน้อยก็ใส่น้อยครับเอาสัก สองช้อนครับผม ต่อไปครับน้ำตาลปี๊บครับ น้ำตาลปี๊บใส่หนึ่งช้อนนะครับผม คนให้เข้ากันครับ ดูเหมือนน้ำจะน้อยไปหน่อยครับเดี๋ยวใส่น้ำมะขามเปียกเพิ่ม พริกป่นอีกหน่อยนึงครับ ครับน้ำจิ้มของเราครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับซอยหอมนะครับเพื่อจะเอามาโรยตรงน้ำจิ้มของเราครับ นี่ครับ นะครับว่าหมูของเราสุกยังครับ มาดูกันครับ ตอนนี้กลิ่นหอมมากเลยครับหมูของเราสุกแล้วครับ นี่ครับ จากนั้นนะครับเอาเหล็กออกเลยนะครับ ออกช่ำๆครับ เอาค่อยๆออกนะครับวางเอาไว้
ที่คีบอยู่ไหนอะ
ไม่อยู่
มีดิอ๋อ
หอมครับหอมแล้วจากนั้นเราจะมาหั่นกันนะครับ ครับเราครับเดี๋ยวเรามาดูมาหั่นดูกันครับด้านใน ฉ่ำมากครับดูครับ ฉ่ำจริงๆครับ นี่ครับ ต่อไปนะครับเราจะมาให้พี่สาวผมชิมเองนะครับ ดูนะครับนี่ครับ
อันนี้แบบอันนี้แบบจิ้มก่อนนะคะ
จิ้มนะครับแบบจิ้ม ดูกันครับ
อือหือ อือหือฉ่ำมากค่ะ ดูเนื้อสิคะ อือหือ เหนียวนุ่มค่ะอร่อยมาก
เสร็จแล้วครับสำหรับหมูอบโอ่งในวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe และกดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ
Nothing for good. 永遠なんてないと言い切ってしまったらあまりにも寂しい。